สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO ตัวนี้เป็น 2.4J Plus นะคะ หัวเดียวตู้ Cargo Box นะคะ คันนี้ภายในเป็นสแตนเลสนะคะ ปี 2019 เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ คันนี้ล้อมาพร้อมล้อกระทะนะคะ ล้อเดิมๆของเขาเลยภายในค่ะ
ภายในนะคะสภาพดีนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย power นะคะส่วนไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ที่
60,000
63,000 กิโลเท่านั้นเองแอร์เย็นนะคะใช้งานได้ปกตินะ
หน้าจอบลูทูธนะคะ
วิทยุนะคะเป็นเบาะหนังนะลูกค้าเกียร์ธรรมดาเบาะหนังสภาพดีนะคะใช้งานมานิดหน่อยนะรถมือเดียวแต่ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยนะคะ
โอเค ถือว่า พลาสติก
พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย
ถือว่าภายในก็โอเคนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะด้านในตู้คันนี้เป็นตู้แห้งนะลูกค้าตู้คาโก้นะคะรถใช้งานนะ ไมล์วิ่ง 60,000 นะคะเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันดีกว่า
ช่วงล่างคันนี้เสริมแหนบมาหนาเลยนะคะแน่นเอียดเลยนะคะบรรทุกหนักได้เลยนะคะรถคันนี้ค่อนข้างใช้งานหนักนะคะ
โอ้
เพราะว่าบรรทุกเนาะใช่มีโช้คมีแหนบครบนะคะมียางอะไหล่ให้นะท่อเดิมคันนี้ไม่หนวกหูแน่นอนนะคะลูกค้า
โชค คันนี้นะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะคะออกรถ0 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ร้านอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ถนนรัตนธิเบศร์นะคะนี่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยค่ะติดกับ MRT สายสีม่วงสถานีบางกระสอทางออกที่1นะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้า คันนี้คือพร้อมใช้นะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์ได้นะไม่มีค่าบริการร้านไม่คิดค่าจัดนะคะ
เครื่องยนต์นะคะ แต้มสีนะคะยังมีอยู่เลยนะคะลูกค้าขนาดปี 2019 นะคันนี้จด 2019 นะคะน็อตไม่เคยไขนะคะแต้มสีตามน็อตยังอยู่คันเดิมนะคะลูกค้าไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะคะจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ราคา
ราคากันดีกว่า
คันนี้นะคะ Toyota REVO 2.4 J Plus หัวเดียวเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ